สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ฮานอยชาวทุกครับพี่น้อง เอฟ ซี พอพารวยครับ พบกันเช่นเคยแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนา รวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจากตึกสุขครับ พบกันเป็นประจำก็ว่าได้เนาะพบกันในรอบของวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมเนาะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมวันเลขเบิ้ลเด้ เลขเบิ้ลยังไงแอดใช่ไหมเอ้าวันที่ ยี่สิบสอง สองสอง ใช่ไหม <laughs> เอา เอาหยอกหยอกอาจจะมาจริงก็ได้ สองสอง เนาะ ก่อนจะพบแนวทางนะครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง เรามาสรุปแนวทางวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ดใครกับแปลงทั้งสี่หน่อยเนาะ แม่ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับสายรูดนะจ๊ะเฉพาะกิจพิเศษปกติ วี ไอ พี นี่มาเต็มๆครับสายรูดครับเด่นมานัวๆเลยจ้าเป็นจังไดเป็นจังไดขอเสียงหน่อยเร็ว อ้าวเฉพาะกิจครับแตกครับ สองหนึ่ง <coughs> ขอไปครับพิเศษแตก สามสอง ตรงๆรอบเลยจ้านอกนั้นเด่น มาตรงๆเนาะหกสี่ก็แม่ หกศูนย์ก็มาโผล่นี่เนาะศูนย์หกหกศูนย์นะอ้าว เฉพาะกิจครับ สี่ห้าศูนย์ล่าง สองหนึ่ง พิเศษ เก้าสามสอง ล่าง เก้าสี่ ปกติครับ สองเก้าเจ็ด ล่าง หกสี่ ปิดท้าย วี ไอ พี แปดศูนย์หก ล่าง สี่สาม แม่เจ้าเป็นจังได้เป็นจังได้ สี่ห้าศูนย์ วินเน้นๆค่ะ สองเก้าเจ็ด เป็นไงจ๊ะ สองเก้า เจ็ด สี่ห้าศูนย์เป็นจังได้เป็นจังได้ <laughs> เนียนจ้าเนียนจ้าอ้าวขอยิดแสดงความยินดีเด้อนี่สามตัวเห็นไหม สายเบิ้ลไม่มาเนาะขออภัยด้วยครับสายเบิ้ลมันนี่มันแกงเราวันจันทร์ไปตามต่อห้าห้ากับสองสองเด้อ อ้าวสามตัวให้เลยครับห้าหนึ่งสองมันมาเลยครับเอ้ยเก้าหนึ่งสองมาเลยจ้ะเก้าสามสองวาซาน เจ็บจี๊ดจ้า อ่าเห็นไหม อย่างน้อยมันก็ หนึ่งสองสองหนึ่งมันมาอยู่เด้ <laughs> ขอแสดงความยินดีคนที่ที่ปังเนาะสำหรับสี่หน่อยวันอาทิตย์ครับ สองหนึ่งสามสองเก้าสี่ศูนย์หกปังปรุเยครับตามตัวพอดีผมไม่เข้าไม่หลุดจ้ะ ไปลุ้นกันต่อครับสำหรับสี่หน่อยวันจันทร์ยี่สิบสองเนาะ แนวทางฮานอยมัดรวมสู่จอพิฆาตสี่หน่อยครับ และลาววันจันทร์เนาะลาวพัฒนาวันจันทร์เด้อ ยังไงก็สาวกลาววันนี้หวังว่า จะแก้มือได้นะครับแก้แค้นให้ทุกคนได้อย่างสมศักดิ์ศรีวันนี้นะ แอดมั่นใจอย่างนั้นเนาะอ้าวก็ลองดูครับ ก่อนหนึ่งขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ครับสายรูดเนาะสายเจาะเมื่อวานนี้ตรงรอบสองรอบนะครับนอกนั้นก็คือรูดเต็มๆทุกรอบเลยแปะ เข้าดีเหลือเกินเนาะอ้าวช่วงที่มันเข้าแอดก็ดีใจครับแต่ถ้าช่วงไหนไม่เข้าแอดก็ขออภัยเนาะจะปรับปรุงให้ขึ้นมาเช่นลาวเหมือนกันเนาะ เฉพาะกิจครับเจ็ดแปดพิเศษศูนย์ห้านะครับ ปกติเก้าหก วี ไอ พี สามแปดมา ให้เด่นบ่นะเด่นรอบนะครับให้เด่นรอบไปแล้วเนาะเจาะก็เจาะให้แล้วอะไรที่ไม่ชอบไม่เจาะไม่ถึงก็เจาะเองได้นะครับอันดับแรกต้องไปตรงรอบค่อยสลับรอบเนาะ อะไรก็เกิดขึ้นได้เมื่อวานก็เช่นกันนะครับ หนึ่งแปดห้าเจ็ด เด่นวันเด่นวันนะครับหนึ่งแปดห้าเจ็ดย้ำทุกวันเลยเนาะพี่น้อง เอฟ ซี คนไหนไม่เชื่อก็แล้วแต่เนาะเราได้แต่แนะนำท่านจะบังคับท่านไม่ได้เนาะอยู่ที่ใจของท่านนะครับแต่มันมาทุกวันอย่างเมื่อวานมาครบแล้วมาคู่ด้วยเมื่อวานก็มาสอง หนึ่งคู่ใช่ไหมนอกนั้นก็คือเด่นทั้งวันเลยเนาะเอาฝากไว้สองสองแปดแปดห้าห้าสายเบิ้ลมารวยกันวันนี้เนาะจริงๆจะลบห้าห้าแล้วว่าห้าลงไปแล้วไงก็เลยอ่ะลงไปแล้วก็ลงไปนะเอานอกตารางตีเน้นให้แล้วฝากไว้สี่นอยวันจันทร์เรามาร่ำรวยกันปังแน่นอนครับสองทุ่มสาวฟังโขกครับห้าสองเก้าเล่นเลขไหลห้าสองเก้านะครับวางเก้าสองห้าสามเนาะสี่ตัวให้สองชุดนะครับตัดเล่นสองตัวหน้าสองตัวหลังไปและกลับเสมอเนาะสามตัวให้สามชุดก็เช่นกันตัดเล่นสองตัวหน้าสองตัวหลังไปและกลับเสมอนะจ๊ะชุดเจาะให้เน้นๆไปละเจาะเองได้เนาะเลขไหลก็ให้หมดแล้วอ้าวลองดูครับฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับลาววันจันทร์ที่ยี่สิบสองและสี่นอยเย็นย่ำนะมาร่ำรวยกันต่อครับสำหรับพี่น้องขอบคุณที่ติดตามคุณที่รับชมคุณที่กดไลค์ครับสิ่งเดียวที่เป็นกำลังใจแอดมินได้นานๆคือกดไลค์ให้กับแอดมินนั้นเยอะๆนะครับขอบคุณสวัสดีครับ